โอ้ย พี่น้องจ้า ลุงทุงช้าง เดี๋ยวนะ under dom. Så คุณนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ในหลุม เอิ้นบ่อยากมาได้ไปทางใดละพ่อก็ได้ โอเคเอ้ย ไปทางใด ให้มาช่วยเอาหน่อย นี่หน่อย นี่ให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ ก่อน สั่น อย่าว่าเด้อ องค์ลงอีกแล้ว หลายเป็นปืดอยู่ โมเด้อ แบบสัตว์น้องเนียงเด้อ เนียงปุ้งเลิกการ รุยกันเนียงก็ตัวฉีดวัคซีนมา ฉีดวัคซีนโมแมนนะ จะมือเนียงกรุนนะ ยุบนี่ แทนที่โนซื่อๆ เนาะ รวดมาแบบสัตว์ต่อ สปึกมานึ เฮ้ย ถ้าตัวนะ ก็ได้แต่แข็งแรงเฮ้ย คนเจ้าเสาะกราวเนาะ แขนจุลตุยตูด ก็ได้แต่ <laughs> ขี้มุกสปึกครั้ง <laughs> ยังมุกสปึก พยายามแบะละออที่สุด พอจะดอปเตียบอกเธอความสะอาดติด อันนี้เดี๋ยวแม่ คลิปนี้เดี๋ยวแม่แป้งพูดเขมรนะคะ เดี๋ยวแม่แป้งลงภาษาไทยไว้แปลไว้ให้นะ មានមនុស្សទៅនាងមកច្រើនថានាងកើតកូនចៅស្រុកណា មកពីណា នាងកើតเป็นคนร้อยเอ็ดเด้อ នាងเป็นคนร้อยเอ็ดแต่กำเนิดนะจ๊ะ ถ้าใครรู้จักสุรินทร์เนี่ย เขตท่าตูมนะ នាងอยู่ติดเขตสุรินทร์ ท่าตูมเด้อ ถ้าใครยิ่งรู้จักบ้านปอมันนะ នាងនៅជិតផ្ទះปอมันนะ នៅស្រុកបន្ថែនเด้อจ้ะ ญาติอยู่บุรีรัมย์ด้วย เพราะโอนกระหม่อมของเอาเนียงเขาไปได้สามีอยู่นู่นเนาะ នៅประโคนชัย ថាណា ស្រុកអុយ ស្រុកអុយទេ ភ្លេច ទៅច្រើនរอบហើយតែភ្លេច នៅជិតอะไรอะ น้ำอะไร น้ำมูล น้ำอะไร น้ำอะไรเขา ประโคนชัยหน่อย ទៅខាងប្រโคนชัยหน่อย เลือกเอานะจ๊ะ เริ่มหนาวแล้ว ใส่ถุงมือหนาๆ นะคะ โอ้ย มันอันนี้แหละ มันผุเลย ปล่อยมันนะ เห็นไหมเนี่ย งามหลาย อุ่น ใหญ่
Fin gran.
คุณนะพี่น้องจ๋า พอบรรเลงแล้ว แต่เดี๋ยวเราเอาตรงนี้กัน ไป เดี๋ยวแหวกดีๆ ก่อนพี่น้อง เอาดีๆ กันฮะ นะ Dra så, Jack. Sätta ner fingrarna under dem. Så. สอนพ่อนะคะตอนนี้ คือลุงป้าน้าอาทุกคนสอนแม่แป้งมา แม่แป้งไปฝึกหัดทำคนเดียวจนแบบไม่กล้าถ่ายวิดีโอให้ดูนะ ตอนหัดทำนะ ย่านถืกด่าไปเฮ็ดเละ จนเก่งอะ จนสอดมือเป็นนะคะ ตอนนี้เก่งแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ที่สอนสั่งแม่แป้งเนาะ บ่ งาม เนี่ยขาจะเป็นอย่างเงี้ย แม่แป้งจะตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ นี่จ้ะ ไปฉีดวัคซีนมานะคะ แล้วก็ตรงเข้าป่าเลย คอยดูจะรอดจะร่วง เข็มที่ 2 จ้ะพี่น้อง อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ แม่แป้งนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะมีโทรศัพท์ให้เขา เราจะเปิดเสียงดังๆ นะคะ เขาจะรู้ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ย พี่น้องจ้า ลุงทุงช้าง เก็บ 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 เอ้ย Herregud ลืมกดเมื่อกี้ โอ้ย เก็บได้ตั้งเยอะ ลืมกดถ่ายเอาพี่น้อง เกือบแล้ว นี่ สิเดียว ขึ้นหยุมยากแท้ Har vi vaccinerat? Kolla in är det jättestor.
แม่แป้งเก่งขึ้นเพราะได้ลุงป้าน้าอาสอนนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวแม่แป้งจิพัฒนาโตเจ้าของขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง มือเด้อ จะอึจะออกนะ อู้ จรอนนะเนี่ย เน่ เป็นบึบ นี่นะ เป็นบึบเด้อ นี่เด้อ นี่นะ จรอนนะ นู่ เตยเนี่ย ติดนี่ นู่ เตือน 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 ยังกับกล้วยแบมอ นี่ แม่แต่เด้อ ปากกาถมๆ แอบอยู่เด้อนี่ ปาด นู่ โจลเตยเนาะ ติด นู่ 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 เห็นตะ นี่ มือข้างนี่ติด มือมะ นี่ปากกานี่แห้งจะถมขลัง โอ้ย โมจุยแม่แป้งไป โอ้ย แบมรูดแต่นี่ สามีหายกิ๊บเลย ปะปะ เก็บเห็ดกัน โม หมดกี่ใบ ต่างทั้งนั้นเลยเนี่ย ดอกละครึ่งสลึง สู้ด้วย จ้า คอมเมนต์มารัวๆ นะคะ เดี๋ยวแม่แป้งจะไปตอบคอมเมนต์จ้า วันนั้นแม่แป้งไปตอบคอมเมนต์ได้ครึ่งทาง แม่แป้งสลบ เมื่อยหลายพี่น้องจ้า เออ ได้ตี 1 เกือบตี 1 พุ้นนะ เลิกงานมาอันฮอดบ้าน 5 ทุ่ม กินข้าวอาบน้ำอีหยัง กระโดดขึ้นเตียงเกือบตี 1 ตอบฮอดตี 1 แม่แป้งหลับเลย การเก็บแม่แป้งมากเลยนะเนี่ย จะบอกให้ อยู่แบบ อุ้ย หม่องเอาอย่างยาก บ่มีได้เคยไปเอาหม่องง่ายๆ คือเขา โดนๆ ทีหนึ่ง หมานแต่หม่องเอายาก <laughs> อาจ้าดู พุ้น นี่แหละ พุ้น ใหญ่หลาย เดี๋ยวตัดขากันจ้ะ วางกล้องบ่ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนถุงมือแล้ว ไม่ถนัดถุงมือนี้ วางกล้องไม่ได้เลย อ้าย แม่ตัดหลายอีกแล้ว จะลุงป้าน้าอาดุอีก มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย จนเน่าถิ่มพุ้นน่ะ ได้อยู่ห้าหกอัน สุดได้ ตัดโลด อ่อนนะ โพดโพ โอ้ สเลดตุ่มเหาะไอเฮลิคอปเตอร์เด้อ บินต่ำแท้ หาหยังก่อ อย่าหล่นมาใส่หัวเด้อ ส่ำนั้นล่ะ เด้อ พี่น้อง สอมเอา งามหลาย ดอกใหญ่ ประสบแต่มีแต่ច្រើន ឆ្អឹះឆ្អក អើយ ច្រើន โพดโพ ได้อย่างแบบมันตรามุน ល្អទៀតต่างหาก มือมะจึง ល្អโพดโพ แวกยัวเวกบานเนาะ เองแบกยัวกบานสตางค์ เติ้นบานจูนแม่เลยแค่นี้ เติ้นนกจูนแม่ฮะ เพราะว่ายังไปซ่อมรถมานะ ยังไปซ่อมรถโม หมดเจริญ <laughs> รถอีแดงน้อยเสียบ่อย ซ่อม 10 จุดเนาะ ซ่อม 3 เดือนสามรอบ โอ้ย หำมัดคลูน แม่ก็โซเซโมทายจูนตางตน รีบเก็บก่อน เดี๋ยวหนูจะส่งให้แม่เด้อ ขายาวๆ ល្អណាស់ โอ้ย ល្អเกิน ល្អเหรอเมียน ถ้าល្អขนาดนะ เนี่ยขามันเน่าเด้อ แม่แป้งตัดออกเลยเด้อ ข้านไปล้างอีกเนี่ย เห็นไหม มีดินมีอะไรเนี่ย ได้ไม่ต้องไปล้างนะคะ เพราะไม่ล้างเลยจะส่งลูกค้าเลยนะคะ ไม่ได้ปัดด้วยเนี่ย ตัดไปเลยขา ไม่เสียเปล่านะคะ ต่อให้ตัดเยอะยังไงเขาก็อยู่ในป่านะคะ เชื้อเขาอยู่ในป่าเนาะ เนี่ยก็หมอบก็คลานอยู่ในป่านี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเนี่ย ฟ้าวเบื่อแม่แป้งเด้อ อยู่นำกันก่อน เก็บเห็ดซุมื้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ มา อยู่ทางใดล่ะ <laughs> เห็นไหม มันเป็นสีขาวๆ แม่แป้งตัดออกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเชื้อของเขา ปล่อยเขาไว้นะคะ ดูสิไหม ดึงขึ้น เฮามาดึงมาตัดเนาะ เสียดายขา เดี๋ยวมันสิบ่ได้ขา <laughs> คุณนะ คุณนะ ขาขาด ល្អខ្លាំងណាស់ តែយ៉ាងចេះ សិតអុយល្អលេ หยุด หอบเอาทีเดียวจบ โอ้โห เหลือเกิน ดูนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ในหลุม ดูนะ เอาทำไป โอ้ รับมา
Ja, där.
Kolla, kolla.
Här. Vill plocka i påsen. Hälla över.
Nej, hälla i.
Vi gör nu då.
Ja, du kan göra.
Här. Eller?
อันนี้ไว้เลย นะ งามๆ มืดค่ำเลย โอ้ ข้อขาด โป๊ะ ไม่ดึงนะครับ มันขาดเร็ว จะได้ นี่ ค่ำเลย ตัด เอ๊ะ